ในคอร์สนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Power BI มาวิเคราะห์ข้อมูลนำเสนอในรูปแบบ Visualization ประกอบกันเป็นแดชบอร์ด ในการสร้างแดชบอร์ด เราจะเริ่มจากการหยิบข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมากมายในองค์กร หรือข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวเรานำข้อมูลมาเตรียมพร้อม พอตเป็น Visualization เพื่อความเข้าใจในข้อมูลและหา Insight จากข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น จากการจัดอันดับของ Gartner Power BI ถือเป็นซอฟต์แวร์อันดับหนึ่งทางด้าน Business Intelligence เนื่องจากการใช้งานที่ง่ายและสามารถต่อกับแหล่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น Excel หรือฐานข้อมูลในองค์กร และที่สำคัญเริ่มต้นใช้งานฟรีค่ะ สำหรับคอร์สนี้เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานหลักการวิเคราะห์ข้อมูล และสร้าง Visualization ผ่านทางโปรแกรม Power BI ถ้าคุณมีข้อมูลอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลยอดขาย ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการผลิตในโรงงาน และคุณอยากเอาข้อมูลมาทำธุรกิจให้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ เราจะมาเรียนรู้กันผ่านทางเวิร์กช็อปที่ทุกคนจะได้ลงมือทำจริง ผ่านข้อมูลการขายของออนไลน์ e-commerce และข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมากมายในเว็บไซต์ สามารถไปประยุกต์ใช้กับข้อมูลที่คุณทำงานอยู่ได้ ถ้าคุณพร้อมแล้ว สมัครเรียนกับเราได้ที่ Skooldio Studio ของคนอยาก Upskill แล้วพบกันในคอร์สค่ะ